สวัสดีครับท่านสมาชิกในประเทศและต่างประเทศนะครับ เมื่อวานก็เต็มเต็มนะครับนะเต็มเต็มเต็มนี่ นะหวยลาวเมื่อวานนะ วันที่ 11 กันยา 68 เมื่อวาน 9 กับ 0 บอกแล้วอาจารย์ฟัน 0 ตัวเดียว 0 อะไร อาจารย์ให้ในกลุ่มเป็นยังไงนะครับ รวยทั้งยกช่องเสียดายไม่แตก 3 ตัวนะท่านสมาชิก ให้ 409 509 แล้วก็ 609 ออก 709 โอ้เสียดายมากๆเลยก็บอกอาจารย์ไม่เป็นไรครับ ยังมีพรุ่งนี้อีกนะครับนะ พรุ่งนี้มีอะไรให้อีกนะครับ จับเน้นๆให้พักหลังนี้ตัวเดียวตัวเดียวเนี่ย พลาดยากนะครับนะเมื่อวานท่านจะพลิกที่ยังไม่ได้เข้าไลน์ก็ เข้ามาครับเมื่อวานให้อย่างนี้ครับนี่ในกลุ่มนะนี่ เห็นหรือเปล่าท่านอาจารย์ท่านจะพลิกนี่ให้แค่นี้ แต่ข้างบนในตัวกันเยอะจริง แต่ฟันศูนย์เหมือนกันให้0กับ9ฟันศูนย์ตัวเดียวเหมือนกันนี่409 509แล้ว609ฟันเม็ดเดียว509 0 0509นะครับนะชุดเดียวเน้นๆ509มันออก709นะครับนี่ในกลุ่มไลน์ท่านจะได้แบบนี้นะครับนะหวยลาวพัฒนานะครับ ในกลุ่มไลน์นะครับนะทีเด็ดงวดนี้รัฐบาลชุดเดียว นะครับให้ที่ ท่านที่มีน้ำใจได้อาจารย์ส่งให้ก่อนนะที่ให้ค่าน้ำสมุดปากกามานะครับล่างชุดเดียวนะไม่มีหลายชุดชุดเดียว งวดนี้ชุดเดียวโคโลเลยนะโคเดียวโคเดียวเดี๋ยวจะมาแบ่งปันนี่ทำไมได้ชุดเดียวโคโลนี่สูตรนี้ถ้าเดินต่อนะครับวันนี้จะมาแบ่งปันท่านจะไปชิกแล้วนะครับเมื่อวานหวยลาวก็ฟันมาให้ศูนย์ตัวเดียวเนาะ ท่านก็ได้เฮไปนะครับรวยยกช่องไปนะครับไม่ใช่รวยยกช่องในกลุ่มไลน์นะฟันให้09ไม่ได้เดียวเลยนะแต่อาจารย์เนี่ยบอกว่าเด่น0กับ9แต่ใบ้ไว้หน่อยนี่จริงๆมันเด่นทั้ง2ตัวแหละมันให้9กับ0หรือฟัน0นะเมื่อวานเนี่ย จริงๆมันเด่น2ตัวนั่นแหละ <laughs> มานี้หลักหน่วยนะครับเข้ามาแล้ว16งวดติดตัวเดียวมาตัวเดียว2สูตรชนสูตร A สูตร B แต่จะแจกสูตร A ไปก่อนนะครับสูตรนี้สงวนลิขสิทธิ์ก่อน <laughs> นะครับเดี๋ยวท่านไม่ได้ติดตาม ต้องกดติดตามไว้นะ จะทำไมได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียว2สูตรชนไงนี่ท่านจะหาสูตรแบบนี้ มันจะได้ตัวเดียวท่านจะสูตร3จังหวะกับสูตรเรียงมันออกมามันจะได้ตัวเดียวตลอด อันนี้ตัวเด่นนะครับนะเข้าใจด้วยนี่ตัวเด่นเด่นล่างนะครับล่างนะ หน่วยตัวเดียวได้หลักสิบตัวเดียวมันก็ได้ชุดเดียวเพราะอาจารย์ได้หลักสิบตัวเดียว <laughs> มันก็ชุดเดียวอยู่แล้วนะตัวนี้โดนก็โอ้โหพระเจ้าเลยวันนี้3ตัวเดียวหลักหน่วย นะออกอะไรออก2 3นะครับถูกนะครับนะ วันนี้3ตัวเดียวโคลู่หลักหน่วยนะ ออก ตัวเดียวนะครับนะออก 23งวดนี้อะไรอีก1ตัวเดียวโคโลเลย1ตัวเดียวโคโลนะครับ1ตัวเดียวโคโลนะออก51นี่ ตัวเดียวครับตัวเดียวในนี้ มา1อันนี้มา3นะครับนี่มา3วันนี้ชนอะไรครับ0ตัวเดียวโคโลเลย0ตัวเดียวโคโลนะครับนะ0ตัวเดียว0ตัวเดียวนะครับ กาไปไหนนะหมดน้ำหมึกต้องไปซื้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยนี่แหละ วันหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะ บางช่องเขาลงตั้งวันหนึ่ง4คลิป5คลิปอาจารย์วันละคลิปก็พอแล้วแค่นั้นก็ท่านสมาชิกก็ ไม่หวัดไม่หวั่นแล้วไม่รู้จะเอาตัวไม่เอาสูตรไหนนะครับไม่รู้จะเอาตัวไหนดีนะครับนะ นี่เข้านะครับวันนี้ชนอะไรดีครับ ชน4ตัวเดียวโคโลเลย4ตัวเดียวโคโลนะ4ตัวเดียวโคโลนะครับนะหวยออกอะไรครับ54นะครับ ล่างตัวเดียว2สูตรตัวเดียวมาตัวเดียวเลยนะครับต้องใช้สูตรส่วนอย่างนี้นะครับ งวดนี้2ตัวเดียวโคโลเลยนะ2ตัวเดียวเลย หวย2ตัวเดียวโคโลนะหวยออกอะไรออก32เอ๊ะ3223มาบ่อยนะครับนะ นายก32มันจะมาเปล่างวดนี้ <laughs> ดังอยู่แล้วแหละนะหาซื้อลอตเตอรี่ยังไม่มีสักใบเลยในกระเป๋าตังค์นะครับนะ งวดนี้ได้อะไร6ตัวเดียวโคโล นะครับ6ตัวเดียวโคโลเลยสองสูตรชนนะเดี๋ยวสูตรนี้จะแจกไปเลยนะครับคอยติดตามสูตรที่2สงวนลิขสิทธิ์ไว้ก่อนเดี๋ยวท่านไม่ได้ตามนะให้หมดไม่ได้ตามอาจารย์เลย <laughs> ได้สูตรไปนะครับนะ นี่6ตัวเดียวโคโลเลยเอาถัดมา5 8 1 5 6 7 5ตัวเดียวโคโลเลย5ตัวเดียวโคโลนะครับ5ตัวเดียวโคโลเลย นี่5ตัวเดียวโคโล นี่หลักหน่วยตัวเดียวตัวเดียวนะครับนะหลักหน่วยตัวเดียวหลักสิบก็ได้ตัวเดียวนะจ๊ะนะจ๊ะงวดนี้นะจ๊ะ <laughs> ชุดเดียวนะเดี๋ยวให้ทั้งกลุ่มนะครับ ใครไม่ได้เข้ากลุ่มก็ ดูไอดีได้อาจารย์ก็วางไปแล้วนะใครไม่เข้าก็ไม่เป็นไรไม่ได้บังคับให้เข้านะครับนะแล้วแต่ท่านจะเข้านะครับห้อง VIP ก็ต่างหากนะครับ ห้อง VIP ปีหนึ่งสมัครครั้งหนึ่งครับห้อง VIP นะโปรดทราบตามนี้ไม่ได้สมัครไล่ เพื่อนะครับปีหนึ่งสมัครครั้งเดียวครั้งเดียวพอไหมครับเราครั้งปีละครั้งพอนะครับ วันนี้ นะครับ6ตัวเดียวโคโลเลย6ตัวเดียวโคโล6ตัวเดียวโคโลนะครับ6ตัวเดียวโคเดียวนะ นี่ตัวเดียวโคโล6ตัวเดียว6ตัวเดียวถูกแล้ว6ตัวเดียวโคโลเลยนะครับ6ตัวเดียวโคโลเลยนะครับนะก็มา06อ้าวถัดมา ได้อะไร7ตัวเดียวโคโลเลย7ตัวเดียวโคโล7ตัวเดียวตัวเดียวออกอะไรครับ7ตัวเดียวโคเดียวนะครับ ออก8 7โอ้แม่นจริงๆเลยแม่นมันจับวางหวยออกแล้วแม่นนะ นะครับ วันนี้0ตัวเดียวโคโลนะครับ0ตัวเดียวโคโล0ตัวเดียวโคโลนะครับ0ตัวเดียวโคโลนะครับนะ หลักหน่วยนะโอ้โหหลักสิบตัวเดียวมันจะเหนืออะไรมันก็ได้ชุดเดียวละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ้เดี๋ยวให้หลักหน่วยไปก่อนแต่หลักสิบ อาจารย์ชุดเดียวเลยไม่ได้ นู่นแหละวันสุดท้ายถึงจะให้นะครับนะตัวเดียวโคโลเลยชุดเดียวโคโลเลยนะครับ นะชุดเดียวจะให้ในกลุ่มไลน์ก่อนแล้วล่ะนะเดี๋ยวจะให้วันนี้แล้วนะครับตัวเดียวโคโลเลย วันนี้6ชน6นะครับชน6นะชน6นะครับ6ตัวเดียวโคโลเลย6ตัวเดียวโคโลนะ มา ออก06นะครับ งวดนี้ชนอะไร1ตัวเดียวโคโลเลยข้อรออะไรข้อรออะไร ออกอะไรครับ1นะ ออก91นะครับได้หลักสิบตัวเดียวหลักหน่วยตัวเดียวมันก็ได้ชุดเดียวพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้อะไรครับงวดนี้ก็6ตัวเดียวโคโลเลย6ตัวเดียวนะ6ตัวเดียว ตัวเดียวมาตัวเดียวพ่อแม่พี่น้องนะ งวดนี้ได้อะไรครับ0ตัวเดียวโคโลเลย0ตัวเดียวโคโล0ตัวเดียวโคโลนะ0ตัวเดียวโคโลนะครับ0ตัวเดียวโคโล ออก50งวดนี้ได้อะไร3ตัวเดียวโคโลครับ3ตัวเดียวโคโล3ตัวเดียวโคโลนะ3ตัวเดียวโคโล นะครับ นะ งวดที่แล้วอะไรครับ1ตัวเดียวโคโลนะครับ1ตัวเดียวโคโลนะครับ1ตัวเดียวโคโลนะครับนะ1ตัวเดียวโคโลงวดนี้ได้อะไรเดี๋ยวปิดไว้ก่อนหวยออกแล้วถึงจะมาให้จะแม่น <laughs> แม่นหลังออกนะครับ นะอ้าวทำวิธีทำยังไงสูตรแรกเดี๋ยวแจกตามสัญญาสูตรแรกทำยังไงเนาะนี่สูตรแรก นะครับนะทำยังไงอ้าว ทำยังไงเอ่ยทำยังไง อ้าวสูตรไปไหนแล้วพ่อแม่พี่น้อง สูตรอาจารย์ไว้ไหนแล้วเนี่ย นี่วิธีทำนะครับนี่วิธีทำ นี่ทำไมได้925นี่ได้925นะจ๊ะ ทำเลยนี่ หลักหมื่นมาวางนี้หนึ่งครั้งหลักแสนมาวางนี้หนึ่งครั้งหลักหมื่นคูณเลยครับนะถ้า3ขีดคูณเลยก็ได้0นะครับอันนี้3 2ก็เป็น6มาวางนี้เลยอันนี้2 5ก็เป็น0นะครับได้0มาวางตรงนี้เลยนะครับ3มาวางตรงนี้หน่วยล่างมาวางตรงนี้ หลัก10ครั้งที่2นี่มาวางนี้ไอ้0มาวางตรงนี้2ตรงนี้วางอันนี้2วางอย่าลืมบวก9คงที่นะจ๊ะนะจ๊ะมีคงที่ด้วยครับอ้าวรวมดู5กับ0ก็ได้5บวกไม่โทษนะครับได้5 5มาใส่6ได้1บวกไม่โทษครับ1มาใส่0ได้1 1มาใส่3ได้4 4มาบวก1ได้5 5บวก1ก็ได้6 6บวก0ได้6 6บวก2ก็ได้8 8บวก2ได้0ได้10นั่นแหละเอาบวกไม่โทษได้0ตัวเดียวเขารู้0บวก9ก็ได้9พอได้9ให้บวก3บวก3 ให้บวก3นะจ๊ะบวก3นะเขาเรียกว่าหวย3จังหวะนะครับบวก3คงที่นะครับนะบวก3บวก3ก็เป็นตัวนี้ไงครับท่าน นะก็เป็นตัวนี้ไงนี่925อ้าวสูตรที่2เอาปิดไว้ก่อนให้แต่ตัวเลขไปเลย012นะจ๊ะนะจ๊ะชนแล้วครับ2ตัวเดียวโคโล <laughs> หรือว่านายกจะมาจริงพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่หลักสิบแล้วล่ะตอนนี้2ตัวนี้มาแน่ๆนะครับนะ แล้วท่านจะหาตัวไหนมาใส่ดีถ้าไม่รู้ก็ใส่ไป10ตัวเลยนะครับนะ ยิงไปเลย10ตัวนะครับยิงไปเลย10ตัว ถ้ากลัวนะครับยิงไปเลย10ตัวนะถ้า2ตัวเดียวโคโล ก็ใส่ไปเลยนะครับ02นะครับ02 12นะครับระวังนะเหมือนเตะตูหรือเปล่าแล้วก็22นะครับ แล้วก็32นี่ไงนายกคนที่32นะครับ แล้วก็32และ42นะครับ แล้วก็52 62แต่ในนี้อาจารย์คัดแล้วเหลือชุดเดียวในนี้แหละให้ท่านสมาชิกชุดเดียวเลยในกลุ่มนะเม็ดเดียวท่านไม่อยู่ในกลุ่มก็เอา10ชุดนี้ไป ขอขันขอให้2มาตัวเดียวท่านถูกเลยนะครับนะ ในนี่เอาไป10ชุดไม่เยอะหรอกนะ10ชุดไม่เยอะอันนี้82และ92นะครับ16นะครับกันยายนนะครับนะเอาไปรวยเลยทุกกันยายนนะครับนะ2568นะครับนี่ ครับชุดเดียวโคโลอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวอาจารย์จะให้นะครับ ให้กดติดตามไว้จะให้ในกลุ่มก่อนชุดเดียวแต่ท่านเอาไปก่อนเลยนี่ นะครับเอาไปก่อนเลย10ชุดตรงๆไม่ต้องกลับนะ กลับถือว่าผิดนะ10ชุดนี่ถือว่าน้อยแล้ว2ตัวเดียวโคโลเลยนะครับนะสูตรใครยังไม่ได้ก็สูตรก็แคปหน้าจอไปเลย นะครับ925นะครับ ได้2ตัวเดียวโคโลเลยนะครับ2อะไรแต่32มันดังหรอกไม่ต้องพูดถึงดังอยู่แล้วนะดังก็ออกได้นะไม่ใช่ว่าดังก็ไม่ออกเดี๋ยวนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าดังไม่ออกนะครับดังก็ออกนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ เล่นทุกตัวนั่นแหละไปซื้อ N3 ถูกกฎหมายเท่านั้นเลยนะครับนะ ก่อนอื่นนี่ ยังมีของแถมด้วยนะครับก่อนจะมีนี่ ให้ดูคำเตือนเช่นเคยก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับช่องนี้จะขึ้นมาเป็นแนวทางไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองนะครับนะ ให้จริงใจนะครับผิดถูกก็ ถูกก็ดีใจไม่ถูกก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยอันนี้คือการคำนวณ ล่วงหน้าคาดคะเนล่วงหน้าว่าเงิน นะอันนี้ถ้าถูกก็ดีใจเหมือนหวยลาวเมื่อวานฟันศูนย์ตัวเดียวมันก็ถูกไปก็ดีใจตามท่านสมาชิกที่มีโชคมีลาภด้วยนะครับนะ นี่เมื่อวานก็ได้เฮกันไป09ไปนะครับนะและพรุ่งนี้ใครไม่ถูก เมื่อวานนี้ก็คอยติดตามพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ลาว ให้ติดตัววิ่งนะครับ หวยคู่ชุดนี่จะให้ ทางไลน์เท่านั้นนะหวยลาวนะเดี๋ยวจะให้ติดตัววิ่งนะครับนะตัวเดียวตัวฟันให้ตัวไหนคอยติดตามกันแล้วกันดีครับแคปหน้าจอเลย16 กันยา 2568 ร่างตรงๆไม่ต้องกลับ10ชุดนะครับเราได้ ฟันตัวเดียวโคโลนี่ไงหลักหน่วยตัวเดียวโคโลเลยนะครับ หลักหน่วยตัวเดียวนะจ๊ะนะจ๊ะ นายกจะมาไหม32นี่มันดังระเบิดอยู่แล้วนะ เข้ามาแล้ว16งวดติดนะครับนะงวดที่17จะผ่านไหม ท่านบอกว่าอุ้ยแม่นหลังออกสูตรมันสูตรทุกสูตรนะครับต้องทำย้อนนะ ถ้าใครคิดคำนวณหวนก็รู้นะครับ อนาคตไม่มีใครรู้หรอกหวยทุกหวยก็ต้องทำย้อนหลังให้ดูนะครับตามสูตรนะครับถ้าสูตรเดินก็ดีใจถ้าสูตรไม่เดินก็ขออภัยในณมาที่นี่ด้วยนะครับนี่2ตัวเดียวโคโลเลยหลักหน่วยล่างนะครับ ออก31แล้วจะมาอะไร2ล่ะ หรือจะมา32มันเป็นไปได้ไหมเนี่ย3มันตายไหมเนี่ย63แล้วก็มา31งวดนี้จะมา32มานายกหรือเปล่า มันก็เป็นไปได้นะครับแต่ดังอยู่แล้วอาจารย์บอกว่าดังอยู่แล้ว32นะ32ไงก็ดังนะครับ นะ นี่แน่ๆก็คือให้เล่นนี่ท่านถูกแง่แก่เลยถ้า2มานะถูกล้านเปอร์เซ็นต์ถ้า2มานี่10ชุดแน่นอนเลย0 2 1 2 2 2 3 2ไม่ได้เล่น 3 2ออก2 2โอ้โหพระเจ้าเลยนะ4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 2นะครับนี่นะครับเนี่ยให้แล้วนะครับชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านขอให้โชคดีมีชัยนะครับพรุ่งนี้มีอะไรดีๆกดกระดิ่ง ติดตามว่างวดนี้จะให้ทีเด็ดนะครับกดกระดิ่งอาจารย์ไว้นะไม่กดติดตามท่านไม่ได้เจออาจารย์นะครับมาบอกกดไว้ก่อนนะครับนะสูตรยังไม่ได้ก็แคปหน้าจอไปทำซะอย่าลืมมีบวก9คงที่ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะพอบวก9ได้9ปุ๊บให้บวก3บวก3นะเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับมีกี่ขีดนั่นแหละคูณไปเลยถ้าขีดเดียวไม่ต้องคูณนะจ๊ะนะจ๊ะอ้าวแคปหน้าจอเลยนะครับได้ตัวเดียวโคโลเลยนะหลักหน่วยล่างงวดนี้มาฝากท่านนะครับนะขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ